ทุกคน วันนี้มีข่าวมาแจ้งอีกแล้วนะคะ ทุกคนคะก็ ใครนะคะ เราจะอยู่ในกลุ่มไหนบ้างลองฟังดูนะคะ ก็คือ เอ่อสำหรับคนพิการนะคะ มีเบี้ยผู้ยังชีพสำหรับผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็ รวมทั้งคนที่ ได้รับเงินอุดหนุนเด็กฟังทางนี้เลยนะคะสามกลุ่มนี้นะคะ ฟังทางนี้เลยนะคะทุกคน ล่าสุดนะคะ รัฐบาลเขามีการปรับเพิ่มให้ทั้งหมดเลยสามกลุ่มนี้นะคะนะสามกลุ่มที่บอกไปเนี่ย รัฐบาลจะปรับเบี้ยเพิ่มให้นะคะ ก็คือต้องมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะทุกคนอ่า พ่อแม่พี่น้องนะคะ พ่อแม่ที่ ปกติเคยได้รับเบี้ยผู้สูงอายุนะคะ ก็อายุ หกสิบ ปีถึง หกสิบเก้า ปีนะคะทุกคน หกสิบ ปีถึง หกสิบเก้า ปีเนี่ย จากเดิมเคยได้ หกร้อย บาทใช่ไหมคะ อ่า คราวนี้เขาจะปรับเป็น เจ็ดร้อย บาทต่อเดือนนะ นะ คนที่เคยได้ หกร้อย นะคะ ก็จะได้ เจ็ดร้อย บาทนะคะ ก็แล้วก็คนอายุที่ เจ็ดสิบ ปีถึง เจ็ดสิบเก้า ปีนะคะ เคยได้ เจ็ดร้อย ใช่ไหมคะ ก็จะปรับเป็นให้เป็นเอ่อแปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อืม นะ คราวนี้อายุเอ่อแปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีนะคะ จากเดิมเคยได้ แปดร้อย ใช่ไหม คราวนี้ก็จะปรับเป็นให้ หนึ่งพัน บาทนะคะ แล้วก็คนที่อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปนะคะ ก็คือเคยได้ หนึ่งพัน บาทอยู่ใช่ไหมคะ ก็จะปรับเป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะ ทุกคน อ่า ตอนนี้ นี่กลุ่มแรกไปแล้วนะคะ คือผู้สูงอายุนะคะ คราวนี้กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มคนพิการนะคะ ก็คือเคยได้ แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน ใช่ไหมคะ ก็จะปรับให้เท่ากันทุกคนเลยนะคะ ก็คือจากเดิมมันจะไม่เท่ากันใช่ไหมคะ คราวนี้จะปรับให้เท่ากันทุกคนก็คือ หนึ่งพัน บาททุกคนนะคะ ทุกคนนะคะ หนึ่งพัน บาทเลยนะคะอ่ากลุ่มที่สองนะสำหรับคนเอ่อคนพิการนะคะ คราวนี้กลุ่มที่สามนะคะ ก็คือเงินอุดหนุนเด็กนะคะเอ่อเป็นการอุดหนุนเด็กเอ่อแรกเกิดนะคะถึงหกปีเดิมใช่ไหมคะ คราวนี้เอ่อให้กับครอบครัวที่มีรายได้เนี่ยเฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะคะ ปีละนะคะ ปีละไม่เกิน หนึ่งแสน บาทอ่าคราวนี้เขาก็จะขยายแล้วก็ช่วยเหลือ คนคือเอ่อนับตั้งแต่นะคะ จะเริ่มช่วยใหม่นะคะ ก็คือตั้งแต่อายุครรภ์ได้สี่เดือนเลยนะคะ จากเดิมก็คือแรกเกิดถึง หกปีใช่ไหมคะ คราวนี้เขาปรับใหม่นะคะ ให้คุณแม่ที่มีอายุครรภ์ถึงสี่ สี่เดือนนะคะ ให้ตั้งแต่สี่เดือนเลยถึงหกปีนะคะอ่าเขาจะขยายเพิ่มขึ้นก็คือจากเดิมถ้าถ้าเอ่อเขาจะไม่นับตอนในท้องใช่ไหมคะ ตอนนี้เขานับแล้วนะคะ สี่เดือนถึงหกปีเลยนะคะ อ่าแต่ว่า ทั้งหมดเนี่ยต้องใจเย็นๆเออมีแต่ว่าด้วยนะต้องใจเย็นๆเลยนะคะทุกคน ตอนนี้ครม.เขาเห็นชอบด้วยนะคะเห็นชอบแล้วนะคะต่อไปก็จะให้เป็นกระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์นะคะดำเนินการต่อไปนะจะดำเนินการต่อไปแล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นปีหกแปดนะคะประมาณปีหกแปดนะทุกคนอย่างที่แจ้งไปทั้งหมดทั้งมวลนะคะปีหกแปดนะคะถึงจะเริ่มดำเนินการนะคะเพียงแต่ว่าตอนนี้มาแจ้งให้ทราบนะคะอ่ะให้ดีใจกันไปก่อนแล้วกันนะคะเออ แต่เดือนไหนยังไงเดี๋ยวจะมาแจ้งอีกทีนะนะทุกคน ทั้งหมดทั้งมวลที่แจ้งไป เป็นปีหกแปดทั้งหมดเลยนะคะทั้งสามกลุ่มนะคะเป็นปีหกแปดทั้งหมดนะคะแล้วก็คอยรอ มีข่าวมาว่าเดือนอะไรยังไงเดี๋ยวก็จะมาแจ้งกันอีกทีหนึ่งนะคะแต่ ทุกคน รอกันไปก่อนนะรออย่างเดียวนะคะเพียงแต่ว่ารัฐบาลเขา เห็นชอบและทั้งหมดเนี้ยนะคะ ตามนี้เลยนะแล้วถ้าเกิดว่ายังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเดี๋ยวมีข่าวข่าวยังไงเราจะติดตามข่าวแล้วมาแจ้งทุกคนอีกทีนะวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ